Toro Fries อืมอืม
Toro Fries คืออะไร Toro Fries ค่ะเราเป็นแบรนด์คนไทยแท้เลย เราทำ product ของเราค่ะเป็นเฟรนช์ฟรายยาวราดด้วยชีส ซึ่งชีสเราเนี่ยมีหลายรสชาติมากๆ เราก็จะเห็นว่าเราอ่ะเป็น product ที่คล้ายๆเฟรนช์ฟรายเนาะแต่จริงๆเราแค่คล้ายเฉยๆ แต่ว่ารสชาติอะไรเงี้ย texture ของเราค่ะแตกต่าง แล้วก็อร่อยกว่าเฟรนช์ฟรายทั่วไป ยิ่งกินคู่กับชีสเนี่ยมันแบบส่งเสริมรสชาติให้แบบ flavorful มากเลย แบรนด์เราเนี่ยเป็นเรียกได้ว่าน้องใหม่นะอาจารย์เซสเพราะว่าไม่กี่ปีแต่เราก็มีสาขาในประเทศไทยอะค่ะประมาณ สิบหก สาขา พอเรามี สิบหก สาขาค่ะ เรารู้สึกโอเคแล้วเราแบบดูแลแฟรนไชส์ได้แล้วระบบแฟรนไชส์เราโอเค เราก็เลยมีความที่จะอยากที่จะขยายครอบครัวไปต่างประเทศ เอาตรงๆตอนแรกเราคิดว่า ก็แค่ไปต่างประเทศเหมือนดีดนิ้วทีเดียวก็ไปได้ พอก้าวไปปุ๊บ ถอยดีกว่าร้องเพลงหน่อยร้องเพลงเพลงเก่านิดนึงถอยมาเลยค่ะแล้วก็ รู้ตัวแล้วว่าต้องปรับปรุงอะไรหลาย ๆ อย่างในองค์กรเนาะใน product ในหลักการอะไรหลาย ๆ อย่าง ทีนี้เนี่ยเราก็ได้ มาเจอมีโอกาสดีดีกว่า ได้มาเจอกับทางทีม จีโนซิส ตอนแรกเราไม่ไปไหนเลยค่ะ ประมาณหนึ่งปีทำอะไรไม่ได้เลย เรารู้สึกแบบ ไม่มีใครมาคอยชี้แนะว่าเราควรจะ เราก้าวแล้วแหละ แต่เราก้าวไปผิดหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เราต้องก้าวไปซ้ายใต้ขวาขยับนิดขยับหน่อยตรงไหนเราไม่รู้เลย แล้วมันจริง ๆ ไปเองถามว่าไปได้ไหมก็อาจจะได้นะคะแต่ว่าในความรู้สึกของพวกเราทุกคนอะมันคือมันยากแล้วมันแบบ consume เวลามากๆ ซึ่ง consume เวลามันก็ มันก็หลาย ๆ อย่างเนาะเพราะเราครอบครัวใหญ่เราเป็นธุรกิจแฟรนไชส์เราก็พอเราได้มาเจอกับทีม จีโนซิสเงี้ย เหมือน ขึ้นมันขึ้นพาหนะสักอย่างแหละ บางคนแบบว่าเหมือนจากเดินมันขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความรู้สึกของทีมเซลล์เองเนาะเรารู้สึกว่าโอเค เราได้ขึ้นเครื่องบินแล้ว เราไปแล้ว go inter ได้แล้ว เรารู้ way แล้วว่า เอ้ย อย่างน้อยอะณวินาทีเนี้ยที่เราก้าวไปเรารู้แล้วว่าก้าวไปเหยียบไปแล้วมันถูกที่หรือเปล่า หรือว่าจังหวะไหนควรถอยจังหวะไหนควรก้าวอย่างเงี้ยค่ะ